สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Anywhere may go เมย์พาเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะเมย์พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้าค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ เพื่อนๆสามารถเดินทางโดยการนำรถส่วนตัวหรือมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะ ซึ่งในบริเวณ ตลาดริมน้ำเนี่ยจะอยู่ในวัดศาลเจ้าค่ะ ซึ่งสามารถมาจอดได้ทางรถยนต์และมอเตอร์ไซค์เลยค่ะ ส่วนตลาดนี้เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกานะคะ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ แต่บางร้านอาจจะหมดก่อน ยังไงก็ลองดู แต่ตอนนี้ที่เมย์มาถ่ายนะคะ เป็นช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ เป็นวันอังคารค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปดูในตลาดกันฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเมย์เข้าพาพาเข้าไปดูในตลาดกันค่ะ ตอนนี้เมย์เดินเข้ามาในตลาดแล้วนะคะ เมย์จะเดินพาเป็นทีละแถวละกันว่าในตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้ามีอะไรบ้าง อย่างแรกมีขนมเลย อันนี้นี่จะมีเป็นผลไม้นะคะ ลูกตาลนี่ตรงนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นร้านขนมไทยโบราณค่ะ มีการทำขนมไข่นี่ตรงนี้นะคะ โรตีกรอบนี่เดี๋ยวเมย์ให้ดู ขนมไทยโบราณกล่องละสามสิบห้า สามกล่องร้อยเขามีขนมไทยหลายอย่างเลยนะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ นี่ค่ะให้ลูกค้าเลือกก่อนเราก็มาดู มีทั้งขนม ขนมถ้วย ขนมตะโก้ ข้าวเหนียวหน้าต่างๆนะคะ ส่วนอันนี้นะห่อหมกร้านตะเล่ มีเบอร์โทรด้วยแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องมาจองก่อนนะ ให้ดู หยุดทุกวันจันทร์เปิดตั้งแต่สิบโมง ต้องจดชื่อไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะรอคิวอย่างเมื่อกี้แม่เดินมาเขาเขียนว่าวันนี้พุงหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอันนี้นี่ค่ะ เป็นร้านปลาแดดเดียวนี่นะคะ ก็จะมีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาโหลเยอะนะ ให้ดูปลาเนื้ออ่อนก็มีนะนี่ ของเขาเรียกว่านะแบบปทุมเขาก็ใกล้น้ำใช่ไหมแล้วนะเขาก็จะมีพวกของ พวกปลาขึ้นชื่อก็คือพวกปลาเหมือนกันนี่อันนี้จะเป็นพวกปลาสลิดปลาอะไรอย่างนี้แดดเดียวตรงนี้เลย เราจะพาไปเดินทีละโซนอันนี้เป็นพวกผัก อืม เอ่อข้อดีของการมาตลาดริมน้ำนะคะก็จะมีแบบสายมูสายบุญอย่างเงี้ยมาได้เลยอย่างตรงนี้ใกล้ๆวัดศาลเจ้าก็ไปไหว้ขอ ขอขอพรเจ้าพ่อได้ก็จะมีของไหว้อันนี้จะเป็นลูกชิ้นหมูแท้เชฟเปีย เขาก็จะปั้นใหม่ตรงนี้ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ครับชิมได้นะครับพี่ลูกชิ้นหมูล้วนปั้นสดครับ
เชฟเปีย ไอ้ ค่ะ
ของเราไม่มีบอแรกซ์กินแล้วปลอดภัยเชิญชิมได้นะครับ
นี่นะ
ที่ชิมได้นะครับ
นี่ค่ะ ได้ครับ ปกติขายยังไงครับ
จะมีสามสิบห้าสิบครึ่งกิโลร้อยยี่สิบบาทครับพี่ถ้าเป็นไม้ไม้ละสิบบาทครับพี่ไม่มีบอแรกซ์ไม่มีสารกันเสียครับสั่งข้าวขาวไม่ใช้ครับพี่
อ๋อ อ่า ขออนุญาตชิมค่ะ เนื้อหมูเด้งๆขอบคุณครับ หมูเขาจะเด้งๆอันนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบ เผื่อใครไปทำบุญเสร็จแล้วก็ ให้อาหารปลาต่อ อันนี้เมย์ถ่ายหมดแถวนึงแล้วเมย์เดินกลับก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นขายพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หมู หมูแผ่นปะที่แบบไปใช้เวลายำสามกรอบอะไรพวกนี้ อืม เผื่อบางคนเราทำเป็นทำยำได้ด้วยยำสามกรอบคล้ายๆแบบนี้ อันนี้ขนมปั้นครีบไม่ถ่ายตรงนี้ก่อนนะปั้นครีบไส้ปลาสูตรโบราณ ให้ดูเบอร์โทรด้วยเผื่อใครสนใจนี่นะคะ ปั้นครีบขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ นี่ก็จะมีเป็นไส้ปลา เอ่อจะมีเป็นถุงมีเป็นไซส์ให้ดู ตรงนี้ แล้วก็กลีบลำดวนนี่ ขนมไทยส่วนนี้จะเป็นขนมเบื้อง ให้ดูชื่อป้ายร้านก่อน นี่นะคะทำกันใหม่ๆตรงนี้ แล้วเป็นแบบว่าครีมแบบไม่เยอะมากสำหรับสายที่บางคนไม่ชอบทานครีมแล้วก็เป็นแบบเหมือนขนมเบื้องโบราณตรงนี้ ให้ดู นี่ค่ะ ไก่ปิ้ง ไก่ปิ้ง อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นวุ้นวุ้นทุกอย่างวุ้นกะทินะคะ ถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบตรงนี้นะ อันนี้เป็นรสช่องวัดเจดนะคะ นี่ แล้วก็มีเฉาก๊วยชากังลาวด้วย เผื่อใครสนใจซื้อทานกับบ้านโอ้เขามีทับทิมกรอบด้วยอ่ะทับทิมกรอบกับสลิ่มตรงนี้ด้วย มีให้ดูนี่ราคา นี่ก็มีขนมไทยมีบัวลอยมีอะไรอย่างนี้นะ อ่ามีเปียกปูนด้วยเนี่ยนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันอังคารตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งคนไม่เยอะมากนะ เดินสบายๆโอ้นี่ปลาหมึก กลิ่นตรงนี้คือหอมกลิ่นปลาหมึกเลย นี่เขาก็จะมีราคา ให้ดูด้วย มีหลายอย่างทั้งหนวดทั้งตัวทั้งไข่อันนี้ย้อนกลับมานิดนึงนี่ อันนี้ด้านหน้าเป็นพวกไข่นกกระทาเนาะขนมไข่หงส์อะไรอย่างนี้แล้วแต่ใครเรียก ขออนุญาตถ่ายหน่อยค่ะ ปกติขายยังไงคะชุดละเท่าไหร่คะ
ถุงละยี่สิบค่ะ
ถุงละยี่สิบว้าว กลิ่นทอดหอมๆขอบคุณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวหอมปั่นอยู่ร้านตรงนี้ อันนี้จะเป็นจีบต้ม
ทานได้ค่ะจีบต้มหมูล้วนค่ะ
จีบต้มหมูรวนนะคะ
ใช้เอ ไอ เอส ใช้คะแนนแลกซื้อได้นะคะ
อ่านี่เห็นไหมพี่เขาบอกว่าถ้ามี เอ เอส ใช้ point แลกได้ อันนี้ปกติกล่องเท่าไหร่คะ
มีกล่องเล็กห้าสิบค่ะห้าชิ้นค่ะ แล้วก็กล่องใหญ่นี่ค่ะร้อยหนึ่งสิบเอ็ดชิ้นแถมให้หนึ่งชิ้นค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรเขามีเบอร์โทรตรงนี้อืม นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราย้อนกลับมา ฝั่งนี้ขออนุญาตย้อนกลับมาให้ มีขนม อะไรนะ อันนี้เขากำลังทำเหมือนคล้ายๆเหมือนโตเกียวเนยกรอบอ่ะเขาเรียกโตเกียวแผ่นแบบแป้งบางๆตรงนี้ตอนนี้รอก่อน ก็อันนี้จะมีร้านขนม เป็นแพ็คๆอย่างนี้เลย ของฝากอ๋อ อันนี้นะคะ เราจะเริ่มทำแล้วเดี๋ยวเราลุยซอยนี้ก่อนนะ ตรงนี้มีขายข้าวหลามด้วย เดี๋ยวมีให้ดู ข้าวหลาม ข้าวหลามในมะพร้าวอ่อนแต่ว่าอันนี้ไม่มีมันเป็นข้าวหลามแบบปกติอ่ะ อ๋อมันจะแบบแบบใส่เหมือนกะลาแต่วันนี้เขาน่าจะยังไม่ได้ทำ เนาะ ถามว่านี่คนไม่แน่นนะ แต่ว่าก็ถามว่ามีของกินเรื่อยๆนะ เฮ้ยมีขนม เฮ้ย ขนมถ้วย ขนมตะโก้ ขนมกล้วยกับขนมตาลห่อละห้าบาท เปียกปูนกะทิสดสิบบาท พิสมัยขนมไทยโบราณนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของของ ขนมเด็กๆตรงนี้ อืม มีเค้กมีอะไรน่ารักน่ารักเลย สิบบาทยี่สิบบาท อันนี้เป็นพวกลูกอม เหมือนลูกอมกะทิสมัยก่อนเนาะเราเรียกอย่างนี้ได้ไหม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้ อันนี้มาจะเป็นอะไรเฉาก๊วยนมสด คาราเมล โอ้มีมัสเมลโล่ฟองดูด้วยตรงนี้ เอ่อไม้ละสิบบาทกับยี่สิบบาทแล้วแต่ จะบอกเมื่อกี้เดินมาสุด และนี้ตรงนี้เขาจะเป็นเหมือนที่ทำกุยช่ายนะทำกันตรงข้างหลังนี้เลย ชื่อกุยช่ายต้นโพ ตลาดนี้มีร้านกุยช่ายที่ไม่เห็นคือสองเจ้า แล้วแต่นะว่าถูกใจร้านไหน ชอบร้านไหนหรืออยากกินทุกร้านก็ซื้อได้เลยอันเนี้ยกล่องละสามสิบ แพนกลับมา ขอทีละแถว
ไปจ้า
อืม อันนี้จะเป็น ขนมปังหน้าหมู แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นปอเปี๊ยะเต้าหู้ทอดตรงนี้ด้วย กล่องละสามสิบห้าตรงนี้นะคะ เหมือนมีถั่วกรอบแก้วด้วยอ่ะ
ไก่ทอดไหมจ้าดูก่อนได้เลยจ้า
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อเขาเรียกนะ ดอกไม้ประดิษฐ์อ่ะ จากดินปั้นอ่ะน่ารักน่ารัก เขาก็จะมีเป็น เอ่อแผงตั้ง เป็นล็อกๆจัดระเบียบดีนะคะ อ่ะอันนี้มีแม่ไนท์มาด้วยนะคะตรงนี้ พาเดินทีละแถวได้ดู แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะอาจจะแน่น แต่ถ้าวันธรรมดาถ้าใครมีเวลาว่างมาดีกว่าสบายๆนะคะ อันนี้เดี๋ยว นี่จะเป็นกล้วยปิ้ง เดี๋ยวเมย์พาเดินก่อนนะ จากกล้วยปิ้ง เห็นอันนี้ขอเดินมาก่อน เป็นเหมือนแบบน้ำอ้อยพาสเจอร์ไลซ์ น้ำวุ้นน้ำอ้อยอ่ะเป็นแบบ Slurpee ถ้าภาษาแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะ ภาษาเด็กๆแล้วกันอย่าพูดว่าวัยรุ่น อันนี้กล้วยปิ้งโบราณตรงนี้ นี่เลย มีเมอแรงตรงนี้ขายด้วย แล้วเราเข้ามาในแถวอันนี้น้ำพริกแม่สมทรง นี่นะคะ เขาก็จะมีอะไรขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ นี่จะมีหลายน้ำพริกเลยอ่ะ มีน้ำพริกเผาไข่เค็มน้ำพริกเผาเผ็ดอ๋อมีพวกตาแดงนรกอะไรอย่างนี้ด้วย แต่เราอ่ะ คือชอบนะแบบเวลากินพวกนี้แล้วก็แบบมีหน่อไม้ แก้ม อันนี้จะเป็นข้าวแต่นน้ำแตงโมค่ะ เขาก็มีราคาแจ้งไว้อันนี้ เนาะ อันนี้น้ำใบเตยหอม วมวุ้นใบเตยแก้วละยี่สิบห้าแล้วก็พวกน้ำสมุนไพรต่างๆ ตรงนี้ก็จะมีเป็นข้าวเกรียบทอดนะคะ เป็นแบบฟักทองเห็ดหอมหรืออะไรอย่างนี้ สามห้าสามถุงร้อยค่ะ อันนี้อะไร เป็นเหมือนมะม่วงน้ำปลาหวานแล้วก็มีกระท้อนทรงเครื่องด้วย อันนี้เป็นไก่ทอดหาดใหญ่สูตรโบราณ ตรงนี้นะนี่มีทั้งปีกทั้งน่อง สะโพกมีหมด ครับ อ่าอันนี้ข้าวโพดต้มนี่นี่ มีทั้งข้าวโพดเทียนข้าวโพดขาวข้าวโพดข้าวเหนียวเลย นี่จะให้ดู ข้าวโพดเทียนถุงห้าสิบข้าวโพดถุงละสามสิบโอ้ย นี่ข้าวโพดเทียน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
อันนี้ขนมเบื้องโบราณตรงนี้ โทษค่ะนี่ แผงใหญ่นะตรงนี้
ค่ะไว้เย็นไม่นิ่มค่ะคุณลูกค้า
อืม หนูขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นขนมเบื้องโบราณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นกระเช้าเข้าวังถวายพระเทศตามป้ายด้านหน้าเลยนะคะ
อืม แต่มันจะแบบที่เป็นครีมก็คือสมัยใหม่
ใช่ค่ะตัวนี้โบราณค่ะลูก
อ่า แบบนี้โบราณจะไม่มีแป้งแต่ใช้ไข่แทนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช้ไข่แทนค่ะ
อืมได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
อืมให้ดูวันนี้ถ่ายไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ แบบโบราณ อืม ชิ้นละยี่สิบนะเบื้องโบราณ นี่อันนี้มีไอศครีมมหาชัยด้วยเดี๋ยวเราเข้าแถวนี้ก่อน วนนี้ก่อนเลย วนทีละด้าน อันนี้ก็จะเป็น เมี่ยงคำนะคะ เราเดินทีแถวๆนี่อันนี้จะเป็น ขนมกล่องไม้ขีดนี่ ตรงนี้ แล้วก็มีขนมครกขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะนี่เป็นขนมกล่องไม้ขีดจะมีหลายไส้แล้วก็อันนี้นะที่ชอบก็คือขนมครกเขาอ่ะ เขาเรียกว่าเหมือนขนมครกจานบินเดี๋ยวมีให้ดู เขาจะแบบว่าเอาไปแบบทำให้มันกรอบๆนอกแล้วก็ข้างในแบบเยิ้มๆหอมๆ ขนมครกกล่องละสี่สิบบาท อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าขนมอบเนาะ ขนมปังอบเนยสดตรงนี้ พาดูทีละแถว ก็พูดถึงก็ของกินละลานตานะมีหลายอย่างเลยนะคะ แต่เมย์วนวนกลับแล้วนะ นี่ขนมหวานนี่ มีแบบขนมไทยต่างๆตรงนี้นะ แบบมีแบบจัดเป็นเซตด้วยแล้วก็แบบแยกๆเป็นอย่างๆก็มีนะ ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวสังขยาห่อละสิบบาท มีทั้งอะไรนะกุ้งปลา นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านน้ำน้ำปั่น มีหลายอย่าง แยกกาก เริ่มต้นสี่สิบบาท นี่เป็นร้านน้ำร้านกาแฟ อันนี้มีใส่ไส้ชุดละสามสิบบาทนะ แล้วก็มีขนมขนมดอกจอกถุงละสามสิบบาทกรอบๆมีข้าวเกรียบปากหม้อขนมวงทองหนูขออนุญาตถ่ายหน่อยได้ไหมคะ
เชิญ
มีข้าวเกรียบปากหม้อ เขียนด้วยไม่ใส่เนื้อสัตว์เผื่อบางคนแบบมังสวิรัติเนาะแล้วก็วงทองคล้ายๆแบบเหมือนดูโดนัท
วงทองโบราณค่ะ
อ่า
มีเจ้าเดียวนะคะ
ใช่ไม่ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ไม่มีค่อยค่อยมีใครทำ
เออเขามา
อร่อย
มันคือเป็นเหมือนแป้งทอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ทำจากข้าวโพดหวาน ข้าวโพดฝัก
ขนมอันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มีเจ้าเดียว
เออ
ลูกค้าติดอยู่แล้วตรงเนี้ย
คุณป้าบอกว่าทำจากอะไรนะข้าวโพดหวานใช่ไหมคะ
ข้าวโพดหวาน สมัยก่อนสมัยก่อนมันทำมาจากมะพร้าวกับกะทิตอนนี้ป้าแดบเอาเองแล้วลูกค้าติดใจอร่อยค่ะ
แล้วก็ อ๋อ อ๋อ
ใช่
ได้ หนูขอลองเอาซื้อซื้อกล่องหนึ่ง
ได้
อันนี้มันเหมือนคาราเมลไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นน้ำตาลมะพร้าว
อ๋อน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวเพื่อกินกับขนมวงทอง
เคี่ยว นี่นะ
อืม อ๋อ
ถ้าไม่ถ้าไม่นั่นมันจะไม่อร่อยมันจะไม่หวานกำลังดี
อ๋อถ้าเผื่อคนแบบไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องไม่ต้อง
ก็เอาไปเอาไปเอาไป ชุบกับไอ้จิ้มกับไอ้นมข้นก็ได้แล้วแต่คนทาน
อ๋อกินกับนมข้นก็ได้หรือว่าอันนี้ก็ได้เนาะ
เนี่ยลูกค้าบางคนเขาเอาแต่อย่างเงี้ยไปทะไปไปทานกับนมข้นกับกาแฟค่ะแต่อย่างนี้ก็คือเป็นดั้งเดิม
อ่าค่ะ ได้ อืมขนมวงทองแปลกมาก นะ ขนมโบราณใช่ไหมคะ ได้ค่ะคุณป้าขอบคุณนะคะ
ดีมากค่ะไม่ค่อยมีใครทำแล้วค่ะ
ค่ะ อืม แล้วเราก็ขอข้ามฟากมาฝั่งคันนี้อันนี้เป็นขนมต้มเนาะ อืม เกี่ยวก้อยขนมไทยกะทิ อืม อืมเขาจะมีเป็นอาลัวนมสดขออนุญาตถ่ายหน่อยได้ไหมคะ นี่นอกจากอาลัวนั้นสีสันสวย แบบประดิษฐ์ประดอยนะคะนี่ของเขาจะมีเป็นอันนี้ด้วยนี่ให้ดูเลย เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูนนะแต่ว่ามันเป็นธัญพืชเต็มๆเลยอันนี้ อืม อืม น่าทานมากคือเขาให้เยอะมากเลยนะอันนี้ แล้วก็ย้อนกลับมาอันนี้เป็นขนมบ้าบิน ขนมบ้าบินกล่องละสี่สิบอันนี้อะไรอ่ะ ขนมครกใบเตยอ๋อ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ มันจะมีความเหนียวเหนียวหนึบหนึบ มีทองม้วนด้วยขอบคุณนะคะ ส่วนอันนี้ตุ๊กเกี๊ยวกรอบเขาบอกเป็นเจ้าดังนะอันนี้ มีขายหลายอย่างเลย มีทั้งปอเปี๊ยะปลาไข่ขนมปังหน้าหมู เกี๊ยวทอด ปลาไข่ถ้าเผื่อว่าคนชอบเกี๊ยวนะก็อันนี้ได้ อืม ก็ คือเมื่อกี้ผ่านอ่ะเขาลูกค้าเรื่อยๆเลยนะคะแน่นนี่นี่คือเริ่มเบาๆซาๆไปแล้วอันนี้เป็นพวกไชโป๊ผักผักดอง อืม อืม อ๋อ มีขนมเบื้องยวนด้วย ไข่ปิ้ง แล้วก็ขนมฝักบัวอันนี้ นี่ค่ะขนมโบราณเหมือนกันนี่ค่ะ เราย้อนกลับก่อนนะ อันนี้ ลุงแดงปลาต้มเค็ม มันเหมือนปลาตะเพียนประมาณนี้นะ ของดีเมืองปทุม มีปลาทูปลาตะเพียนอะไรพวกนี้ด้วย อันนี้จะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะกุ้งทอดของทอดทะเลทอดแล้วก็เป็นห่อหมกให้ดูราคาก่อน นี่ค่ะ
ห่อเท่าไหร่
เป็นพวกกุ้งพวกปูห่อหมกอะไรอย่างนี้ห่อหมกที่นี่ที่สำรวจเมื่อกี้เหมือนเห็นอีกเจ้าหนึ่ง ร้านตะเลศกับร้านนี้นะคะ แล้วก็นี้จะเป็นหอยดองแม่กองน้ำพริกกะปิตรงนี้ มีข้าวหมากด้วยนะ แล้วก็ไข่เค็มกระเทียมดองก็มี นี่น่าจะเป็นร้านยำส้มตำอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นหมูกรอบ นี้ขีดละหกสิบห้าบาทส่วนถ้าเป็นตรงข้างหลังอ่ะตรงนี้มันจะมีหมูสะเต๊ะขายกับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมันก็จะมีที่นั่งทาน ก็มีป้ายด้วยนะทางไปกุยช่ายเจ๊มนเจ้าแรก นี่อันนี้เป็นปลากิมไข่เต่าตรงนี้นี่ แล้วก็ขนมครองแครงนี่นะคะ
นานๆจะมาทีกินแค่นี้เองเหรอพี่
เออ อ่ะอันนี้เป็นเจ๊มนกุยช่ายนี่ อ่านี่ค่ะกุยช่ายเจ๊มนนะนี่โรงโรงงานผลิตอยู่ข้างหลังเลยตรงนี้เขาก็จะมีแบบอ๋อมีเป็นเหมือนเขาเรียกนะก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยอันนี้
ใช่เดี๋ยวรอสักครู่
เออกุยช่ายก๋วยเตี๋ยวหลอดสาคูนี่ตรงนี้ มีแบบทอดและแบบนึ่ง ตรงนี้เลยนะคะ อืม ตรงนี้ นี่ โรงงานทำอยู่ข้างหลังนี่ดูได้เลยนี่ข้างหลังนั่งปั้นแป้งทำแป้งกันอยู่ข้างหลังเลยค่ะ นี่คนดังมาเต็มเลยเดี๋ยวไปถ่ายร้านให้ดูนะ นี่ลูกค้ามาเยอะมากร้านนี้ นี่นะคะโอเค ถ้าเผื่อไงก็คือจะอยู่ด้านท้ายตลาดร้านสีชมพูสวยๆอะ
ว่า
<laughs> นะคะได้ค่ะกล่องเท่าไหร่คะ
กล่องละสามห้าครับพี่สามกล่องร้อย
อ๋อกล่องละสาม สามกล่องร้อยนะคะได้ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อ๋อมีของที่ร้านด้วยใช่ไหม ที่ร้านมี Facebook หรือมีอะไรไหมคะ
เฟซบุ๊กเพจอะไรอย่างเงี้ย
อืมชื่ออะไรคะเจ๊มนเออ
ใช่เจ๊มน
หรือใช้เจ๊มนเลยได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไลน์แมนก็ส่งนะ
อ๋อสามารถสั่ง ไลน์แมน Grab ได้ชื่อนี้เลยนะคะกุยช่ายเจ๊มนนะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ อืม ร้านเขาแบบสีชมพูหวานมาก ถ้าเผื่ออันนี้ไปก็จะเป็นอีกหนึ่งร้านที่เมย์เห็น ก็ เป็นร้านขนมจีนตรงนี้นะคะ ขนมจีนเจ๊ปูให้ดูมียำแหนมด้วยนะตรงนี้ มีน้ำพริกกะทิน้ำยาป่าตรงนี้ด้วย เดี๋ยวมาให้ดูเขามีเบอร์โทรร้านตรงนี้ด้วยนะนี่อันนี้ที่ไม่บอกนี่สภาพร้านเห็นไหมนี่สีชมพูสดใสตรงนี้เลยนี่ นะอันนี้เมย์กำลังเดินย้อนกลับไปตรงริมน้ำ จากเลยร้านกุยช่ายมานะ เออ นี่ มีร้านหมูสะเต๊ะแม่สังเวียนนี่อยู่ตรงนี้ ให้ดู นี่ให้ดูนะคะก็จะมีแบบเป็นขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ นี่เขาก็จะแบบใส่เป็นเป็นไม้อย่างนี้แล้วก็พอเลยมาหน่อยนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนไม้ริมน้ำ ก็คือบรรยากาศก็คือริมน้ำเลย เป็นร้านแบบนั่งทานได้สบายๆเดี๋ยวมีให้ดูมีเมนูอะไรบ้าง มีหลายอย่างนะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูน้ำใสเย็นตาโฟ
มีหมดทุกอย่างพี่วันนี้มีหมูกรอบด้วยจ้ะ
มีหมูกรอบด้วยเห็นไหมเขาบอก
โดยโซะ
นี่ค่ะ
ยี่สิบ กำลังเข้ามา
ค่ะและนี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดของตลาดริมน้ำศาลเจ้านะคะตอนนี้ที่เมย์ปิดคลิปเนี่ยเมย์มาอยู่ตรงริมน้ำถ้าเผื่อใครมาตลาดนะนี่บรรยากาศริมน้ำสบายๆวิวสวยๆกับแม่น้ำเลยนะคะยังไงก่อนจบคลิปนะคะฝากเพื่อนๆนะคะกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์สำหรับการทำคลิปใหม่ๆให้ด้วยค่ะและขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้าเมย์จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันต่อนะวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ